พี่น้อง หาบ่ได้อีหลี ประยุทธ์อยู่ไหนนะประยุทธ์ ประยุทธ์อยู่รถ เขียวนะครับ หาบ่ได้เดี๋ยวเราต้องมาแต่งยันขึ้นบ่ทันกันสูงพี่น้อง ก็เลย บ่ได้ดอก พ่อ หาบ่ได้บ่ได้ มาไปหาเป็นชั่วโมงนะ บ่ได้เลย
มาที่แบบนี้
บ่มี บัตรมือ
โอเค โอ้ยพวกเป็นการเป็นงานเลยใส่ยังไงไม่ได้เลย
บัตรมือไหนบ่ได้ตั้งใจหาเขาไม่ได้เต้นก็มีเด้ นี่ครับ
แชทลงกลุ่มที่ล่ะ
อะไรครับ
แชทลงกลุ่มนี่ล่ะ
ว่าผู้ใดเห็น
ผู้ใดผมฉีกหักแก้ผมด้วยมั้งจ้ะ
เต้น
มือปราบฉีกหักไหม
เดี๋ยวขึ้น โอ้ยพี่ดอก พ่อมาเลยนี่ เตรียมตัวขึ้น ศรีสะเกษกันครับ เซ็นลงกลุ่ม ไม่ได้เกียงข้างโดนเขาเต้นแจ้งเนี่ยเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเขาขึ้น อันนี้ก่อนนะครับ ขึ้นโชว์ศรีสะเกษก่อน เนี่ยพี่น้องตะเบิง เต้นผมเนี่ยมื้อนี้ มื้อใด บางมื้อนี่ โดดเขาไม่ได้เต้นก็มีเด้เขามาแบบ เนี่ยเลยสองสามตัวก็มีเด้ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีบางมื้อน่ะ เงึดคือกันล่ะ บางมื้อนี่ตั้งใจหาบ่พ้อบ่โตครับพี่น้อง จักเป็นจังได โอเคเดี๋ยว ขออนุญาต ขึ้นโชว์ทำหน้าที่เจ้าของก่อน เดี๋ยวค่อยมาลงมาพ้อกันสำหรับคลิปนี้ <laughs> ว่าหันก็ไปย่างหาอ้อมป่ายาง จนเมื่อยเนาะจนลอย ก็เห็นห้อย มีแต่เขียด อีโม่เขียดอีแอะ แมงมุม เยี่ยมเลยจ้ะ โอเค ขออนุญาตทำหน้าที่ก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันแป๊บนึง พี่น้อง <laughs> ผมลงมาถ่ายคลิปไป <laughs> โอ้ยตลกแท้ ตอนนี้ก็สิไปอาบน้ำครับเพราะว่าจะได้เตรียมตัวเดินทางไปงานรับเชิญต่อ นะครับ มื้อนี้แจ้งครูปอแล้วล่ะว่า ล่าช่วงลำเลืองตอนนี้ก็เข้าสู่ลำเลืองนะครับ โชว์จบแล้วผมก็จะได้ไปอาบน้ำแล้วก็ได้เตรียม ตัวเดินทาง ไปงานรับเชิญต่อมื้อเช้าครับยามเช้าตอนนี้ก็ประมาณตี 1กว่าๆนะครับ สรุปก็คือหาบ่พ้อครับขิงข่าง พ้อหาหม่องแสงกะแล้ว หม่องมีแมงกะแล้ว บ่มีแมงกะแล้ว โอ้โห มื้อนี้เป็นมื้อที่หายากอีหลีครับพี่น้อง ผู้ลางคนบอกว่าให้ไปหาหม่องมีแสง ก็หามาแล้วครับ หาหมดแล้ว แค่อยู่ในคลิปน่ะ ก็แค่อยู่ในคลิป พี่น้องอยากสิบอกว่านอกคลิปอีกเป็นชั่วโมง <laughs> อีหลี มีแสงก็แล้ว บ่มีแสงก็แล้ว บอกเลยว่าหายากแฮงครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็กำลังไปอาบน้ำอยู่วัดนะครับ ล้างหน้า เช็ดหน้าออกแล้ว ไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวสิได้เตรียมตัวเดินทางต่อ เดี๋ยวสิได้ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องนะครับ ว่าเป็นไงหน้างานรับเชิญมื้อนี้นะครับ แต่ว่าวงใหญ่อยู่ที่อำเภอท่าตูมครับ ท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะครับมื้อนี้ ไปเข้าไป ติดลิขสิทธิ์มัน โอ้ รถก็หลายแท้พี่น้อง โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ด้านหน้าเวทีนำกันแล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้ บ้านเสียว มื้อนี้บ่ได้อยู่เตยล่านำครับ เอาบ่เป็นลูกไผน้องเข้ามาสอยทะละนาง มางามทะละน้อง ทะละน้องละไม่แล้วแฟนเราไป เอ้ย เราไปละแม่แฟนเราไป ฮึด ฮึด ตอนนี้เขามาวัดแล้วพี่น้อง ห่างจากงานประมาณ 300 เมตร เพื่อที่จะมาอาบน้ำ วัดก็สิเงียบๆ แน่นะครับ แต่เขาเจ้าจัดงานเนี่ย แต่ว่าบ่ค่อยมีคน ย้อนว่าเขาเจ้าไปเวทีหมอลำหมดนะครับ ก็สิเป็นสถานที่จอดรถครับส่วนมาก วัดบ้านเสียว โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้กันแล้วกันครับพี่น้อง พ้อกันครับ วัดห้วยบูรพา ตำบลห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ เอาจนขาลอยเติบอยู่ได้ ย่างหาขิงข่างซื่อๆ ก็ได้ <laughs> จักพ่อลืมถามว่าพ่อโจแล้วสิเอาไปอีหยังซั่นเด้ อ๋อ แล้วก็วันที่นะครับ วันที่ 13 เนาะ 13 พฤษภานี้นะครับ อยู่ที่บ้านละออนะครับ เพิ่นสิมีการ อิหยังวะ ฉลองครับ อ๋อ เซ่นไหว้เจ้าปู่ตาประจำปีเนาะ เพิ่นก็จะเอาหมอลำลงอยู่ที่บ้าน อยู่บ้านผมนี่ล่ะ วันนี้ก็สิได้ไปร่วมบุญนะครับ ร่วมบุญนำ เพราะว่าซุปีก็ร่วมบุญ ก็ได้ขออนุญาตบอสนะครับ ขออนุญาตพ่อโจแล้วเด้อครับว่า ขออนุญาตไปร่วมบุญร่วมงานอยู่บ้านเจ้าของนะครับ ยามเว็น เพราะว่ายามคืนนะครับ เฮาเล่นอยู่ มื้อนั้นงานยามแลงอยู่เดชอุดม แต่ว่างานก่อนหน้านั้นวันที่ 12 คืน 12 นะ เฮาเล่นอยู่อุทุมพรนะครับ เช้ามาเตยลาแล้ว ผมก็สิได้เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ เพื่อสิไปร่วมบุญร่วมงานนะครับ กับพี่รามินต้นแก้วเนาะ บ่ได้เป็นงานจ้างนะครับ เป็นงานซอย เป็นงานร่วมบุญร่วมงานบ้านเจ้าของนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตกับทางผู้บริหารโดยตรง แล้วก็ได้รับอนุญาตแบบบ่มีข้อแม้หยังทั้งสิ้นนะครับ กะสบายใจ หลายคนอาจสิว่า เออ รับงานจังซั่นจังซี่ ผมแจ้งผู้บริหารก่อนตลอดนะครับ ขออนุญาตก่อนตลอดเลยนะครับ ก่อนสิเฮ็ดหยังนั้น บ่เคยปล่อยปละละเลย บ่เคยเฮ็ดข้ามหน้าข้ามตานะครับพี่น้อง แล้วก็สิได้เดินทางไปวันที่ 13 ครับพี่น้อง ก่อนอาบน้ำเด้อ ตอนนี้มาฮอดห้องน้ำแล้ว นี่ห้องน้ำ ขออนุญาต โอ้ย พี่น้อง สภาพหน้าตอนนี้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนที่ให้กำลังใจมาตลอดครับ หน่อยหลายบ่ว่ากันนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ พ้อกันนะครับ มื้ออื่นเช้านะครับ อยู่ที่อำเภอขุนหาญนะครับ งานรับเชิญ แล้วก็ต่อยามแลงครับ เดี๋ยวสิได้เดินทางไปงานยามแลงอีกที่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์เนาะ โอเคพี่น้องครับ ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ฝันดีสุขุสุขคนครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ <laughs> จักสิว่าหยัง โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อาบน้ำก่อน แล้วอาบน้ำแล้วก็สิได้เก็บของ เพราะว่าผมเก็บของไว้อยู่เต็นท์แล้ว เคลียร์ของหยังเรียบสิ้น ก็สิได้เดินทางกันต่อครับพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย